โอเค สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Channel PunzaHoney นะครับ คือวันนี้ผมจะเล่นเจ้า Devil May Cry อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าทีนี้ผมจะมีการใส่เสียงผมเข้าไปด้วย เพราะว่ามี request เยอะเหลือเกินว่าอยากให้ผมเนี่ย พากย์ไปด้วย ใช่ไหม ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็จะจัดให้ แต่ผมจะไม่จัดแบบ พื้นฐานหรือว่าแบบง่ายๆธรรมดา ผมจะเล่นโหมดที่ยากขึ้นเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่ความท้าทายเข้าไปในเกม แล้วผมว่าโหมดนี้มันน่าจะยากจริงๆ เพราะมันเป็น โหมดยากที่สุดของเกมเนี่ยแหละ มาเรามาลองไปด้วยกันว่าศัตรูมันจะบ้าบอขนาดไหน แล้วผมจะทำได้ดีขนาดไหนกัน <laughs> ตอนนี้จะสังเกตว่าเสียงในเกมเนี่ยมันจะดังมาก เพราะว่า ผมยังไม่ได้เข้าไปใน setting ที่อยู่ใน save ของผม ผมเล่นมาวันหนึ่งเนี่ย มา โอเค พอเข้ามาแล้วคือจะได้ยินเสียงว่ารู้สึกว่าเสียง music อะไรเนี่ยมัน soft ลง ซึ่งดีมาก หูผมจะไม่แตกครับ มา มันอยู่ในโหมด Dante Must Die Dante Must Die แปลว่าดันเต้ต้องตายนั่นเองครับ และตัวเราคือพระเอกเราชื่อดันเต้ มันกำลังแช่งตั้งแต่ก่อนเราจะกดเล่นแล้วว่าเราต้องตายนะ แต่ผมจะพยายามไม่ตายแล้วกันตามที่มันปรารถนานะ โอเค การเล่นโหมดนี้อันนี้ผมกำลังจะอ่านข้างล่างอยู่ การเล่นโหมด Devil May Cry นี้มันจะเป็นโหมดที่ศัตรูจะเก่งที่สุด แล้วก็ Enemy Wave หรือว่าพวกศัตรูที่ออกมาแต่ละรอบเนี่ย จะบ้าคลั่งมากๆ คือเก่งมากๆนั่นแหละ สามารถเล่นโหมดนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราชนะโหมดนี้แล้ว ซึ่งผมพยายามอย่างมากในการชนะโหมดนี้ครับ <laughs> แต่โหมดนี้ยากกว่า โอ้โห ถ้าไม่รอช้า เราเล่นไปก่อนแล้ว ซึ่งนั่นไม่ดีมากๆครับ ซึ่งเราจะเล่นใหม่ <laughs> เราเล่นไว้ก่อนคือผมเข้าไปลองนิดนึง แต่ก็ ออกมาใหม่ นั่นเอง เอาไหม continue checkpoint ไม่น่าเอา เราน่าจะลองเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นกัน นะ เข้าใจผมหน่อยว่า มันยากจริงๆครับ มันยากจริงๆ โอเค แล้วก็จะมีฉากโชว์ combo โชว์แป๊บเดียวด้วยนะ โอเค รองเท้าดันเต้ พระเอกชื่อดันเต้ ผมต้องพูดอีกรอบนึง ชอบกินพิซซ่า มันก็มีคนในทีวีครับ พูดเกี่ยวกับว่าพวกปีศาจเนี่ยมันได้ครอบครองพลังเยอะเกินไป พวกผู้คนเอ๋ย เราเนี่ยถูกทำให้ หลับไหลอยู่กับไอ้พวกอย่างนั้นนะกับพวกสิ่งลวงตามามากเกินไปแล้ว เราต้องตื่นขึ้น
The masked lunatic
คือมันเป็นข่าวที่
claims to represent an organization called the Order.
ไอ้พวกนั้นอ่ะไอ้พวกคนที่พูดนั่นน่ะที่ใส่หน้ากากมันชื่อว่าพวก
Has claimed responsibility for several serious attacks
organization ที่ชื่อว่า The Order คือ
in recent weeks.
เหมือนกับพวก terrorist นั่นแหละ
Undoubtedly,
ถ้าให้แปลก็คือเป็นพวก <coughs> ผู้ก่อการร้าย ผู้ก่อการร้าย
I, for one, am not for the death penalty.
<coughs> แล้วมันก็พูดถึงว่าพวกนี้ต้องถูกทำลายไปนะ ผมไม่ยอมให้พวกนี้มันมาอยู่ในอย่างนี้แน่ๆอะไรเงี้ย
Shoot the
ไม่เกี่ยวกับดันเต้เลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะเกี่ยวละ
Bob Barbas? Just
ดันเต้ออกมาเร็ว อยู่ในอันตรายนะเราอะจริงหรือเปล่าไหนดูซิ ออกมาอย่างนี้ ก็ ทุกคนก็ต้องทำหน้าอย่างนี้ครับ
You want?
คุณเป็นใครต้องการอะไร
Careless. You left a trail.
หน่อยแน่ไม่ระวังตัวเลย นะ
Now he's on to you.
เขากำลังตามหาคุณ
Who's on me?
พูดถึงอะไรเนี่ยใครที่ตามหาฉัน
The hunter demon.
<coughs> Hunter Demon นั่นเอง
He's here.
มันอยู่นี่ มาแล้วอย่างเหงาเหงามุดมาเอาแล้ว คือเมื่อใดก็ตามที่เราเห็นว่าดันเต้แบบยาว ถ้าเรา เห็น
Way to Limbo.
มันเป็นสีแดงอย่างเงี้ยแปลว่าเราถูกลากเข้ามาที่ลิมโบ ซึ่งศัตรูเนี่ยแหละ มันเอาออกมา
Fight your way out.
เราจะต้องสู้แล้ว เราต้องออกมาจากลิมโบด้วยตัวเราเอง ลิมโบคือโลกของปีศาจนั่นเองแหละ ที่มันแบบขนานกับโลกของมนุษย์ โอ้โห
Shit.
บ้าเอ้ย กลับมาที่ลิมโบจนได้
Back in limbo. Bad day for a hangover.
วันแย่ๆสำหรับเมาค้างครับ ยิงปิ้ว โอเค
Get your filthy fucking claw off my trail.
เอาไอ้กรงเล็บนี้ออกไปซะ เอาแล้วพุ่งเข้าไปเปลี่ยนใส่เสื้อผ้าครับ โอเค ใส่เสื้อก่อน อ้าว พิซซ่าบังไว้ คือผมเนี่ยแหละ นี่เป็นภาพที่ผมข้องใจมากครับ ดันเต้มันไม่ใส่กางเกงในครับ คือผมข้องใจอยู่จุดนี้แหละ จริงๆนะ มันไม่ใส่ แล้ว มันไม่เป็นไรเหรอ นี่ไม่ใส่กางเกงในเหรอ ฮะ
Missed.
พลาดนะจ๊ะ <laughs> มา นี่คือกองศัตรูกองแรก เรามาลุยเลยแล้วกัน เอามองหน้ากัน ใครจะไปก่อน มองหน้ากัน โอเค นี่คืออาวุธของเราครับ
Rebellion.
ชื่อว่า Rebellion ศัตรู
Fight?
อยากจะสู้ใช่ไหม
Go.
มาเลย พลังชีวิตผมยาวก็จริงนะ แต่ว่าช่วยเข้าใจด้วยว่าโหมดนี้มันยากจริงๆครับ มันนี่เลยตัวปัญหา ไอ้เชี่ย ผมชอบมากครับเวลาทำ combo กลางอากาศเนี่ย มันเป็น combo ที่ดีมากอะ อุ้ยเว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 ้ยมันโกรธมันโกรธได้โกรธใช่ไหมจ๊ะ โอเค กองแรกตายละ กองสองมา มาอีกแล้ว วุบ โอ้โห มันไม่เปิดช่องให้เราตีมั่งเลยครับ ขึ้นข้างบนกันดีกว่า มาแกก็ขึ้นมาด้วยสิ <laughs> มา เนี่ยแหละคงจะเป็นความหมายของคำว่าอยากเห็นคนไทยบินได้ครับ อ่ะสลับแลกๆกันไป เออชึบชึบชึบมานี่เตะหน่อย เออยังไม่ตายอีกเหรอ โอเค <laughs> ยังไม่หมดอีกเอาได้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  ขึ้นข้างบนอากาศเนี่ยแหละปลอดภัยสุดแล้วครับ เพราะว่า ศัตรูมักจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้เวลาเราอยู่บนอากาศนะเกมนี้นี่คือเทคนิคเลยนะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยมักจะสู้บนอากาศมากกว่า แล้วก็ต้องเล่นให้ได้ SS ตลอดด้วย ตายซะ เยี่ยม กองแรกจบอย่างง่ายดายยังไม่ยากเท่าไหร่ตอนนี้ ยังไม่โดนรถก็จริงแต่ผมเชื่อแหละพลังผมยาวปื้นขนาดนี้นะแป๊บเดียวตายแน่ๆ เอาไปมีคนเรียกให้เราไปทางนั้นเราก็ไปกันเถอะลืมบอกไปเดี๋ยวผมบอกเทคนิคบอก mechanic ของเกมนี้หน่อย ถ้าสมมติว่าเรากดคลิกเนี่ยผมเล่นในคอมนะถ้าเรากดคลิกซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีใช่ไหม ด้วยท่าเบาแต่ถ้ากด F มันจะเป็นโจมตีด้วยท่าหนักซึ่งก็คือท่านี้ กดคลิกขวาคือการใช้ปืนครับ ถ้าเราถือปืนอะไรอยู่เนี่ยมันก็จะใช้ปืนนั้น มีปืนพกปืน shotgun แล้วก็ปืนระเบิด แต่ปืนที่ผมชอบที่สุดคือ shotgun ครับเพราะว่ามันใช้ได้หลายกรณีและอาวุธที่อยู่ซ้ายขวาของเจ้าปืนเนี่ย เวลาเรากด E เนี่ยมันจะเป็นการใช้อาวุธอันขวานี่เวลาเรากด E ค้างนะแล้วก็คลิกซ้ายก็จะนี่กด F ก็จะเป็นท่าตีหนัก อีกวิธีหนึ่งคือการกด Q ถ้ากด Q จะเป็นการใช้อันซ้ายคือใช้เคียวนั่นเอง ต่างกัน แล้วก็สามารถเปลี่ยนในเจ้าสองอันนี้ได้อีกทีหนึ่ง จะสังเกตว่าผมจะพยายามเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองแม่เสียเวลามานานแล้วไปละ <laughs> โอเคบอกนิดหน่อยเอาปืนไปอยู่บนนั้น
My guns?
ปืนของฉันคือเราเพิ่งใช้ยิงไปครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปเกี่ยวอยู่บนนั้นได้ไง แล้วเมื่อกี้เราใช้ปืนใครแล้วมีปลาด้วยนะน่ารักดี ว้าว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 รีบวิ่ง แกโอ้ยไม่หนีแล้ว มันทำลายทางครับ โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบร้อนเกมนี้เราวิ่งธรรมดาเราก็สามารถผ่านได้ทุกด่านแล้วแหละ ไม่ต้องใช้ท่าที่หวือหวา ซึ่งเราสามารถใช้ได้นะผมรู้เทคนิคการทำให้แบบวิ่งเร็วๆและเท่มากด้วยแต่ว่าไม่เอาอะ เอาวิ่ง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 ปุ๊บ เท่มาก
Ebony,
มันตั้งชื่อให้ปืนด้วยครับ
Ivory, Mr. Gray.
อีโบลี่กับไอโบลี่ครับ ยิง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 แต่แย่ยิ้ม <laughs> ใช้ไม่ได้ผล ไปแล้วจ้า ควงเท่มากเลย โอเค
Target practice. Right on cue.
ชึบมานี่ โอเคตัวอะไรมามั่งโอ้หายไปอีก อุ๊ยโดนโดนจนได้หลบซะหน่อย โอ๊ยโดนแน่ โอ้โหมันคือต้องจัดการตัวทำตัวมีปีกก่อนครับมันน่ารำคาญกว่า มานี่สิมานี่สิ นี่แหละ <laughs> วูบผมถึงชอบ shotgun ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละมันทำลายตัวที่มีปีกได้ดีมาก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ขึ้นบนสแลมดังไปซะหน่อยนะ แล้วก็ไปไกลๆ ออกไปนอกแมปไปนู่นเลย นี่แน่ ฮึชผมชอบท่านี้มากเลย combo ของผมเนี่ย ล่วงล่วง <laughs> โอ้ยยังหมดยังไม่หมด เออ ตามมันไปครับ เฮ้ยเฮ้ยฉาก เฮ้ยลุมเดียว จัดหนักให้จัดหนักให้ตัวน่ารำคาญ ขึ้นบนเพราะว่ามีตัวจะคิดจะโจมตีเราอยู่ครับนี่ยิงสองนัดเออล่วง <laughs> นี่คือวิธีจัดการหาปีที่ดีมากเลย เอาละไป มาให้ป๋าเตะหน่อย ปึ๊บ โอเคเหลือแค่สองตัวนี้ละนั่งง่ายละ ปึ้งพวกนี้มันถือโล่เราต้องใช้อาวุธหนักก่อนกระเด็นออก นี่แน่อุ้ยมันไม่ล้มมันไม่ขึ้น อ๋อพอมันเป็นร่างลมแล้วเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะไม่ถูกทำลายมันจะไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรสแตรกโก้อะกระตุก คือแพ้แผ่นไปไกลๆแล้วจะได้ตกตายครับดีแล้ว โอเคเลื่อนลดน้อยมากผมดีใจ จริงแมงมุม
Dante!
อันเต้ฮิชา
Don't shoot!
อย่ายิงนะ
My name is Kat. I'm not a demon.
ฉันชื่อว่าแคทฉันไม่ใช่ ปีศาจ
I'm still in the real world. You're in limbo.
ฉันอยู่ในโลกแห่งจริงแต่ว่าคุณยังอยู่ในลิมโบ
How come I can see you clearly?
ทำไมฉันเห็นเธอได้ล่ะ
I'm a medium, a psychic.
ฉันเป็นพวก มีพลังพิเศษ
I can phase into limbo and communicate with you.
สามารถที่จะแบบ
I can see you,
สื่อสารกับคน ที่อยู่ในลิมโบได้
talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในลิมโบนะจ๊ะ
If I pull the trigger?
และถ้าฉันเหนียวไกลล่ะ
You'll die.
ฉันก็จะตายนะสิ
I'm risking my life here for you.
ฉันเสี่ยงชีวิตมาช่วย คุณ
I want to help.
อยากจะช่วยคุณนะ แต่ฉันมีดาวอยู่บน หัว
I don't need your help.
<laughs> จะไม่ต้องการ ความช่วยเหลือ
The hunter has dragged you into limbo. I can get you out.
ฮันเตอร์เขาสามารถ
I've been down here before.
ผู้หญิงคนนี้สามารถพาเรา
I know how to get out.
ออกได้
Fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
You don't want to fight the hunter. He's not your regular demon.
เธอไม่อยาก จะสู้กับฮันเตอร์หรอก
Follow me,
มันไม่ใช่ปีศาจธรรมดา
now.
แล้วเราก็ต้องตามมันไปแบบเถียงไม่ออกครับดันเต้ง่าวเลย โอเค อันนั้นเป็นทางลับ สามารถใช้หมัดเนี่ยต่อยได้คือถ้าสมมติเล่นตอนแรกเนี่ยจะยังไม่มีหมัดนี้ให้แน่นอนคือทุกอย่างจะไม่มีเลยครับ บอกให้ฟังไว้ก่อนว่าเกมนี้ secret เยอะมาก เทคนิคในการวิ่งเร็วที่ผมบอกอะสมมติเราสามารถวิ่งทางธรรมดาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอาวุธอันเนี้ย แล้วขยับแบบเร็วๆได้เนี่ยเป็นเทคนิคการไปแบบเร็วๆแต่ผมจะไม่ใช้ มันไม่ใช่แนวของคนที่ จะขยับเคลื่อนไหวเข้าใจไหมคือเรามีขาเราก็ต้องวิ่งครับ ไม่ใช่ว่าจะมายุบยับยุบยับอย่างนั้น ตรงนี้มีศัตรูแน่นอนแหละ เปลี่ยนอาวุธให้พร้อมก่อน เจอแล้ว มารวมกันหน่อยมะ อ้าวขึ้นปัง <laughs> ถ้ามันโดนไอ้หมุนหมุนเนี่ยมันก็จะตายเลยในทีเดียวศัตรูไม่ว่าจะเก่งเท่าไหร่ก็ตามอ๋อถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยจะไม่ตาย อ้าวหมุน หมุน หมุน หมุนทะยานฟ้ากันเถอะ <laughs> ผมชอบมากเลยไอ้ตรงที่ว่าเกม Devil May Cry เราสามารถทำ combo ได้อย่างตามใจเรา ใจเย็นนะจ๊ะโห ขึ้นไป มันไม่โดนอะถ้ามันโดนมันจะตายเลยครับพวกแถวนี้ต่อให้มีโล่อึดเท่าไหร่ก็ตามเอาขึ้นไป ไม่โดน ก็ได้จะสู้ธรรมดาก็ได้ เราแล้ว มานี่ combo กลางอากาศแบบง่ายๆที่ทุกคนก็ทำได้ ไม่ใช่สแปมมั่วๆนะเราต้องค่อยๆกดทีละปุ่ม <laughs> ถ้าดาบไม่ได้ลองหมัดนี่หน่อยเตะ ไม่ตายอีกเว้ย มันอึดมากอะหมดเนี่ยศัตรูทุกตัวอึดทุกตัวเลยครับคืออึดขึ้นแบบประมาณ5เท่าได้เลยอะคือไม่งั้นปกติเนี่ยมันตายนานแล้วนะเนี่ยแต่มันอึดขึ้น5เท่าครับผม นี่คือที่ผม คำนวณจากเมื่อกี้เลยนะ อึดกว่าโหมด normal 5เท่า จะย้ำหลายๆรอบทำไมไม่รู้เนาะ โอเคไปต่อกัน สนามเด็กเล่นก็น่าสนดีนะ แต่ว่าเราไม่มีเวลามาเล่นนะสิ แมงมุมพวกนี้นี่แน่น่ารัก <laughs> แต่น่ารักเนี่ยแหละต้องโดนครับอันนี้เป็นที่ซื้อของ อัปเกรดตัวก็ได้ก็เหมือนที่เราตอนแรกนะแล้วก็ซื้อไอเทม นี้ผมค่อนข้างจะเต็มหลายอย่างแล้ว ซื้อไว้ก่อนแต่ไม่ได้ใช้หรอกเชื่อ ซื้อไว้งั้นแหละ <laughs> โอ้จุดนี้อีกรอบหนึ่ง โอเคเสื้อหายไปแล้วครับ มาแล้ว สวัสดีจ้า นี่แล้ว ฮะ เสื้อคลุมฉัน ไปอยู่บนนั้นได้ยังไงนั่นน่ะสิ เมื่อกี้เราใส่อยู่นะแต่ไปอยู่บนนั้นเฉยเลยครับ นี่แน่ ไอ้ยะโอ้โหมันเป็นการวิธีขึ้นไปเอาเสื้อแบบแนวมากอะ เอ้ยชา เยี่ยม หวานแหละ ไปแล้วมันได้เสื้อแล้วหนีดีกว่า แต่ในโลกแห่งความจริงทุกอย่างจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยคือพังหมดเลย
I can't believe what I'm seeing.
สตีฟไม่อยากจะเชื่อเลยใครคือสตีฟครับคำถามของผมครับไม่รู้ มันนี่สิโอ้โหมันไม่ยอม ไอตัวเนี้ยปัญหาอุ๊มันไม่ยอมคือที่ว่ามันไม่ยอมคือมันไม่ยอมหยุดให้เราตีอ่ะ ได้ยัง ได้ละอู้กว่าจะยอม ไม่ยอมหรอก ไปเลยขึ้นอากาศ ไปลงล่างก็ได้ถ้าอยากลง อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันโกรธมันโกรธ ชิงชิงชิงเฮ้ยมันกันอีกแล้ว ไอตัวเลื่อยเนี่ยนะเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับถ้ามันโกรธอยู่อะ เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่เลยเอาให้เต็มที่เลยไม่ถึงตัวหรอก นี่แหละขึ้นไป <laughs> อุ้ยตัวนี้ มาแต่ด่านนี้เลยเหรอจริงๆตัวนี้เป็น monster ระดับหลังเลยครับ มาแต่ด่านแรก ไม่สแตรกโก้ง่ายๆด้วย ตีมั่วแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะตีมั่วอยู่เนี่ยหลายคนอาจจะรู้ ตอนนี้ไม่มั่วแล้ว ฮึบหลบได้มานี่สิไม่ยอมเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยยิงก็ได้ ขึ้นบนโอ้โหขึ้นบนขึ้นบนโอ้โหมันข่วนสองทีนี่ เท่ากับบอสตบ 3-4 รอบเลยเนี่ย จัดการมันได้ตัวหนึ่งอะไรอะไรง่ายจะง่ายขึ้น ผมลืมท่านี้ได้ไงเนี่ย ผมลืมท่านี้ได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เสร็จตู้ หมุนปิซาตานหมุนซาตานหมุนซาตานตั้งชื่อเองแล้ว อุ๊บอู้เกือบ ร้ายจริงเลยอึดมากด้วยอึดมากจริงๆ อุ๊บ มานี่สิ อุ๊บโอ้โหทำไมมันทำไม โอ้ตายแล้วตัวหนึ่งถ้าตัวหนึ่งตายเนี่ยมันจะโกรธครับแล้วมันจะท่ามันจะแรงขึ้นเยอะเลย ปุ๊บปุ๊บหลบก่อนแล้วค่อยคว้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค มันหายโกรธแล้วครับ เราสามารถสแปมท่านี้ได้นี่เป็นท่าโกงเลยนะแต่ว่า เอาท่าที่แรงที่สุดก็พอแล้ว อย่างนี้ก็พอละนี่จบอย่างเท่กังหันลม ยังไม่จบยังไม่จบอุ้ยผมปล่อยเมาส์จริงๆนะเมื่อกี้เกือบ จ้าเอ๋ลิงชัดๆจ้านี่ เอามันจะยิงเรามันจะจับเรา ปึ๊บหลบได้เข้าในนี้ครับแม่ ไอ้ยา โอ้พังพังพัง โอเค พลังชีวิตเราจะลดเหลือครึ่งหลอดแล้ว เราผ่านมาได้ประมาณครึ่งทางหรือยังเนี่ย แมงมุม ขอโทษ ไป ไอ้ยะ มาสิมา เป็นแค่ฉากครับจริงๆแล้วมันก็แค่นั้นแหละทำลายมือเล่นๆโอ้ฉากหลอนมากอะคือดวงตาแบบ ผมไม่ชอบเลยนะคือ ใครคิดไอเดียอย่างนี้ก็ไม่รู้แต่มันน่ากลัวได้ใจจริงๆ จริงๆตอนนั้นเป็นห้อง secret แต่ว่าผมผ่านมาแล้ว โอเค มองส่องตัวกระจก ส่องกระจกชะโงกดูเงาเจออะไร เจอมันครับหน้าเหมือนกันมาก เอาแล้วปะทะกันครั้งแรก โอ้โห ล้มไม่เป็นท่าเลย ใหญ่แต่ตัวนี่หว่า หน่อยแน่เฮ้ยกลับมานี่สิ เชอะ โอเคป่ะ แมงมุมคราวนี้ผมจะปล่อยไว้ชีวิตแมงมุมครับเพราะว่ามันน่ารักดี นี่ไงไว้ก็แย่แล้ว อ้าวอ้าวอ้าว มีปัญหาเหรอมีปัญหาใช่ไหม จริงๆเราขึ้นไม่ได้ด้วย นี่นะแมงมุมมีปัญหาห้องนี้ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร จริงๆแล้วมันจะมีเจ้าตัวที่ให้เราเก็บ secret แถวนี้แต่ว่าผมเก็บไปแล้ว โอเคทางไปต่อคือทางนี้นั่นเอง เนี่ยวิธีฆ่าแมงมุมของผมผมจะใช้ไอ้เจ้าไอเดียแหละแล้วก็กวาดทีเดียวโอเคทางออกเยี่ยม
Exit. Good.
หยุด
Not good.
ไม่ดีละ
Yeah, whatever.
โอ้ อะไรก็ช่าง ดันเต้มันไม่ค่อยสนใจอะไรดีอ่ะผมชอบ ริชา เฮ้ย โอเคได้ไอเดียละ ริชา เหมือนเดิมครับถ้าศัตรูโดนฉาบมันก็น่าจะบาดเจ็บอยู่ไม่น้อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโดนอุ้ยเราเกือบ นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่ เอาบรรเลงบรรเลงพาไปที่กำแพงพาไปโดนด้วย <laughs> โอ้ยมันกันเราอยู่แล้วเนี่ย ไป ไม่เอาละไอ้ท่าอย่างนั้นอ่ะไม่เอาละ ยิงไอ้เนี่ยโดนหนักสุดไอ้นี่โดนหนักสุด ชึบชึบชึบนี่แน่ยังไม่หมดอีกเหรอ แก จัดหนักให้ เฮีย โอเค เอา มันจะมาโดนเราแน่ๆแต่ว่าเราต้องหลบครับ วิ่งไปเลยถ้าไม่กลัว อันนี้กระโดดนิดหน่อย อันนี้ก็รอแป๊บนึงง่ายๆไป ไอ้ยา มาละปุ๊บ เดี๋ยวได้เจอในภาค3ครับสีผมอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัว ภาค5นี่เป็นอย่างนี้ก่อน
Not in a million years.
<laughs> ล้านปีก็ไม่ใช่อย่างนี้ ปิ้ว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 น้อยแน่คือไม่เคยเข็ดสักทีครับปืนมันใช้ไม่ได้ผลเห็นไหม เพราะว่าศัตรูมันกันกระสุนครับมันบอก bulletproof แปลว่ากันกระสุน แล้วมันก็วิ่งไปแล้ว โอเคมีริฟอยู่ข้างหน้า ริฟคือเหมือนแบบทางเชื่อมต่อ เราสามารถกลับจากไปโลกเก่าตัวเองได้ก็ด้วยทางลิฟต์นั่นแหละ โอ้เปิดใช้พลังครับเปิดใช้พลังที่ผมบอกว่าไม่อยากใช้ มาวิ่งธรรมดาได้แหละโอ้ ไปหาตัวตลกแล้วทางออกตัวตลกตัวตลก หน้ามันน่ากลัวมากครับ เอาตัวตลก มันปิดทางออกแล้วครับคงได้เวลาแล้ว ได้มาสู้กันสิ
Dante, wait.
ดันเต้รอก่อน
It's working.
มันได้ผล
You can fight him now.
สู้ได้ละ
It won't be easy.
เพราะว่า แผลที่หน้ามันเปิดแล้วเราสามารถที่จะโจมตีหน้าเพื่อทำ
Hunters are brutal fighters.
damage ได้
So am I.
ฉันก็เป็น Brutal Fighter เหมือนกันมาเลยเต้เอ้ยจ้ะ โอ้โอ้โอ้โทษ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  แน่ได้อุ้ยอึดมากอึดมาก ฮึด เทคนิคชั้นสูง ผมแปลงร่างอะ ฮึดจ้ะ โอ้ยแรงมากนี่ combo การทำ damage ใส่บอสครับ อีกทีนึง อย่าพึ่งสิโอ้ มันหนีไปจนได้ มันลากเราเข้ามาอยู่ในความมืดครับแต่เราสามารถทำเทคนิคอย่างนี้ได้มา แม่นๆนี่ กดโจมตีตอนที่ดาบมันมา ฉับตายแล้วมั้ง ยังเหรอจบแบบเท่ๆแล้วกัน นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่าบอสตัวแรกไม่เท่าไหร่ หวัดดีจ้ะหนู
Game over.
Game over แล้วนะจ๊ะ จนลูกของสปา ด้า
Son of who?
หลงใครนะ นายถูกเจอแล้ว <laughs> นายตายแน่ เหมือนกับแม่ของนายยังไงล่ะแต่โหนี่ เป็นคำหยาบครับ
Or mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, then you
ฉันไม่รู้จัก แม่แต่ถ้า มีคนเรียกว่า <laughs> son of a bitch มันแปลว่าอะไรนะเป็นคำด่าเป็นคำด่าผู้ชายแต่ถ้าด่าผู้หญิงใช้คำว่า bitch เฉยๆ son of a bitch ก็คือ นั่นแหละ bitch มันแปลว่าเหมือนกับนางมันร้ายอ่ะ โอเค amulet
My mother.
แม่
I barely remember her.
ฉันจำเธอได้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะ พอมันพูดถึงแม่ดันเต้ก็นะ เกิดความรู้สึกขึ้นมา ดันเต้เป็นปีศาจก็จริงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายมากเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยบอกว่าทำไมนะ เดี๋ยวค่อยบอก ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าดันเต้ก็เป็นปีศาจเหมือนกัน ถึงได้แปลงร่างคือทำท่าเหมือนที่ผมใช้สู้กับบอสนั้นได้นะ แล้วก็ไม่มีใครจับดันเต้ได้ ผมไม่เข้าใจนะว่า <laughs> คนที่ทำทุกอย่างพังซะขนาดนั้นเนี่ย มันจะมาเดิน <laughs> ระเหย ลอยทายอย่างนี้ได้ยังไง สวัสดี
Are you okay, Dante?
ไปเที่ยวกันไหม เป็นไรหรือ เปล่า
How do you know my name?
รู้ชื่อฉันได้ ไง
My boss knows you. He wants to meet.
บอสของฉันรู้จักคุณ แล้วก็ต้องการจะเจอด้วย
Please? I helped you back there.
ปะ ฉันช่วยเธอไว้นะ
I didn't ask for your help.
<laughs> แต่ฉันไม่ได้ขอให้ช่วยซะหน่อย คือผมก็เหมือนกับว่าผมเล่นนะ คือแคทเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ไปก็ได้ เห็นแก่ดวง เขาเรียกว่าอะไร เห็นแก่ดาวที่อยู่ที่หน้าผาก เราต้องไปหน่อยครับ
We know all about you, Dante.
โห มันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรา
I'm with an organization called The Order.
ดันเต้
Heard of it?
ฉันอยู่ กลุ่ม
Something to do with that masked freak on the net?
The Order นะ รู้จักเปล่า
That's my boss.
ก็ นั่นแหละหัวหน้าของฉัน ไอคนที่อยู่
Wonderful.
ใน
Can't wait.
ไอที่ใส่หน้ากากนั่นแหละ
Reports a terrorist attack has taken place
โอเค เพิ่งมี terrorist เพิ่งมีผู้ก่อการร้ายโจมตีเมืองเกิดขึ้น
Police are asking the public to remain vigilant.
พังหมด เลยดูซิ <laughs>
Further terrorist attacks could take place anywhere, anytime,
อาจจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเจอแล้วก็ให้
and when you least expect them.
บอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
We have your scent, son of Sparta.
ฉันได้กลิ่นของนายแล้วนะ หลวงสปาร์ ตา
Now it is just a matter of time.
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วแหละ <laughs> ยิ้มสิแยะ จะยิ้มทำไมไม่รู้ มันดัด อันนั้นคือมันดัดนี่คือบอสใหญ่ครับ complete แล้ว ไอเนี้ยอยู่แล้วแหละ ผมเรื่องเวลาเนี่ยน่าจะโดนกินไปอยู่ โอ้ โอเค โทษที ผมนึกว่าผมทำเวลาได้ไม่ดี โอเค ผมได้เปรียบตรงที่ว่า secret ทุกอย่างเราหาให้หมดแล้ว ก็เลย <laughs> ด่านแรกจบด้วย SSS น่าพอใจอยู่ โอเค โอเค ด่านแรกเท่านี้ก่อน เดี๋ยวด่าน2ก็คลิปต่อไปนะเจ๊ะ ด่านนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ